จากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี อ่าวันนี้พามาดูยกล่องนะครับยกล่องมายี่สิบสองนิ้วครับใส่รถรุ่น L ไม่เกินห้าสิบแรงนะครับอ่านี่ครับมีของเข้ามาใหม่ครับ ของเพิ่งเข้าวันนี้ครับ ของเพิ่งเข้านะ ครับมีทั้งตัวตั้งตัวนอนอยู่นะครับวางเรียราดเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่จะวางนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ อ่าจะไม่ จัดสถานที่อ่าสำหรับตัวนี้เป็นยกล่องใบยี่สิบสองนิ้วนะครับใบยี่สิบสองนิ้วตัวนี้เป็นของ ซี บี ไอ นะครับ ของ ซี บี ไอ ครับสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับราคาลดพิเศษ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทราคาต่อรองได้นะครับ ราคาต่อรองได้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ ถูก ราคาถูกๆครับ ของใหม่นะครับย้ำว่าของใหม่ ของใหม่ขายถูกๆนะครับขายถูกๆ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทราคา นี้เลยนะครับ ถูกที่สุดแล้วครับ สำหรับรุ่น นี้ถูกที่สุดเลยครับก็ มีประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เหลือประมาณ หกเจ็ดตัวนะครับหกเจ็ดตัวก็สำหรับคนที่สนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้ครับ ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้าอีกเบอร์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่งสำหรับคนที่สนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านโอเคครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ